สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาพบกับกิจกรรมดีๆกับ Toyota Suratthani กันอีกแล้วนะครับ 1-3 มีนาคม 2566 นะครับ ที่ลานกิจกรรมหน้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะครับ พบกับ Toyota Suratthani ในรายการสิงห์เหนือเสือใต้ หรอยแรงโชว์ นะครับผมแน่นอนนะครับเราก็มาพบกับกิจกรรมดีๆนะครับรีโวดีนะครับที่จะมา บอกกล่าวสิ่งดีๆกันนะครับลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนวันนี้นะครับ จองในงานนะครับในงานนี้นะครับรับส่วนลดเพิ่มนะครับ 2,000 บาทนะครับ พิเศษนะครับลูกค้าจองรถในงานนะครับ ยังมีสิทธิ์ที่จะลุ้นส่วนลดเพิ่มสูงสุดอีก 2,000 บาทนะครับแล้วก็สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่จองรถในงานลุ้นรับทองคำนะครับสูงสุด2 สลึงด้วยกันนะครับ สำหรับงานสิงห์เหนือเสือใต้ หรอยแรงโชว์นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่เรามาพร้อมกับศิลปินนะครับวันที่ 1 มีนาคมนี้นะครับก็พบกับออฟดอกฟ้าอาสยามนะครับแล้วก็วันที่ 2 มีนาคมนี้พบกับนุ้ยสุวีนาอาสยามแล้วก็วันที่ 3 มีนาคมนะครับพบกับ หลวงไก่โอ้โห มีศิลปินให้ทุกท่านได้มา สร้างความบันเทิงกันอีกด้วยนะครับสำหรับโปรโมชั่นดาว 0% ไม่ต้องค้ำนะครับ แล้วก็ วันที่ 4วันเสาร์ที่ 4 มีนาคมนี้นะครับที่โรงเรียนนาสารอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ขอเชิญพบกับกิจกรรมดีๆนะครับไม่ว่าจะเอารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับหรือว่าจะไปออกรถดูรถจองรถนะครับหรือจะเอาไป บำรุงรักษาเล็กๆน้อยๆนะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับพบกันนะครับวันที่1ถึง3หน้าเซ็นทรัลวันเสาร์ที่4นะครับที่โรงเรียนนาสารนะครับ